รีวิวงบหุ้นบริษัท IT ไตรมาสสองปี สองพันยี่สิบสอง บริษัท ไอ ที City นะครับ ธุรกิจก็ประกอบด้วยบริษัทค้าปลีกนะครับ จำหน่ายเครื่องคอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต อุปกรณ์ต่อพ่วงโทรศัพท์มือถือ Smart Phone นะครับ แล้วก็สินค้า IT ต่างๆนะครับ ภายใต้ร้านชื่อว่าแบรนด์ ไอ ที City นะครับ แล้วก็จะมีร้านอื่นๆเนี่ยที่อยู่ในแบรนด์ของเขาเช่นเดียวกันนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวเรามาดูผลประกอบการของเขาว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็บริษัท IT นะ งบไตรมาสหนึ่งที่ผ่านออก เอ้ย ตรงไตรมาสสองที่ประกาศออกมาเนี่ย ถือว่าค่อนข้างผิดหวัง ผิดหวังมากนะครับ ถือว่าผิดหวังมากเลยดีกว่านะครับ ไม่พอสมควรแหละ ผิดหวังมากเลยนะครับ ก็เราขออนุญาตเท้าความนะครับ ของปีที่แล้วก่อนนะ ปี สองหนึ่ง นะครับ ปี สองหนึ่ง จะสังเกตว่ากำไรของเขาเนี่ย โห อยู่ในภาพเทียบเติบโตดีมากนะครับ แล้วไตรมาสสี่เนี่ยก็คือทำได้แบบ all time high ที่ หกสิบแปด ล้านนะครับ ไตรมาสหนึ่งเนี่ยก็ถือว่าทำได้ทรงๆเนาะ ก็ปีที่แล้ว สี่สิบเอ็ด ล้านนะครับ ปีนี้ สี่สิบเอ็ด ล้านนะครับ ก็ถือว่าพอโอเค แต่พอไตรมาสสองเนี่ยโห drop อย่างน่าใจหายเลยนะครับ ก็คือไตรมาสสองเนี่ยเหลือ เก้าจุดแปด ล้านนะ ในขณะที่ปีที่แล้วนะทำได้ สี่สิบแปด ล้านนะครับ ก็หายไป เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ Q on Q นะครับ แล้วก็ลบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ โอเค เดี๋ยวเราค่อยมาหาสาเหตุกันนะครับ เอ่อ ไป คือเนื่องจากว่าไปดูในคำอธิบายนะ ไปดูคำอธิบายเขาก็ไม่ได้อธิบายอะไรที่ละเอียดมากนักนะครับ ก็พอดีว่าเขามา Opp Day พอดีนะครับ ก็เลยเดี๋ยวเราไปดู Opp Day เพิ่มเติมกันนะครับ อ่ะ โอเคเนาะ ก็คร่าวๆนะเขาบอกว่า เอ่อ รายได้ของไตรมาสสองเนี่ยนะครับ อยู่ที่ประมาณ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง ล้านนะครับ ซึ่งเพิ่มมา แปด ล้าน ก็ถ้าตี ถ้าตีง่ายๆคือว่ารายได้เขาเนี่ยก็พอๆกับไตรมาสสองปีที่แล้วนะครับ ในขณะที่ภาพรวมเนี่ยเขาขยายสาขาได้เยอะนะครับ แล้วการเปิดเมืองที่ดีขึ้นนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายและค่าบริหารต่างๆเนี่ยที่ค่อนข้างมารบกวนนะครับ อ่ะ โอเคเนาะ เดี๋ยวเราไปดู Opp Day กันเพิ่มเติมดีกว่านะครับ ก็ใน Opp Day ของทาง ไอ ที City เนี่ยก็ออกแล้วนะครับ ก็สามารถดูได้นะครับ อันนี้ก็เป็นแบรนด์ต่างๆที่เขามีอยู่ในพอร์ต ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ ไอ ที City เอ่ยนะครับ ซี เอส ซี เอ่ยนะครับ แล้วก็เอ่อแบรนด์ Edge นะที่ทำเกี่ยวกับเกมนะครับ แล้วก็จะมีของเอ่อทำช็อปให้ทาง ดี แท็ก ด้วยนะครับ อ่ะ โอเคเนาะนะครับ แล้วเขาก็ยังถือ เอส พี วี ไอ อยู่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ ดังนั้นเนี่ยเวลากำไรของเขาเนี่ยนะครับ ก็จะเอาของ เอส พี วี ไอ เนี่ยนะครับแบ่งเข้ามา เอาเฉพาะส่วนแบ่งกำไรเข้ามา ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็เอามารวมในงบของ IT นะครับ ก็ เอส พี วี ไอ เนี่ยประกาศงบมาก่อนนะ ก็งบออกมาค่อนข้างดีนะครับ เราก็อาจจะมีความหวังว่าได้ว่าในกลุ่มนี้ก็จะออกมาดีด้วยนะ แต่ทาง IT นี่ออกมาเซอร์ไพรส์เลยนะครับ อันนี้ก็แบรนด์ต่างๆที่เขามีนะ ก็จะเป็นร้าน ไอ ที City นะครับ หลังๆเนี่ยทุกท่านได้ไปร้าน ไอ ที City จะเห็นความเปลี่ยนแปลงนะ ร้าน ไอ ที City เนี่ยผมว่าตอนหลังๆเนี่ยน่าเดินขึ้นเยอะนะครับ ก็พนักงานก็ดู active มากขึ้นนะครับ เหมือน chain store ต่างๆนะครับ ก็ลองไปดูนะครับ ก็เขามีการปรับรูปแบบร้านต่างๆนะครับ แล้วก็ร้านที่ทำแบรนด์ต่างๆ ตอนนี้เนี่ยเขาก็มีความร่วมมือกับทาง เอ เอ็ม ดี นะ จะเป็น Exclusive Partner นะครับ ในการเปิดร้านขายสินค้าของ เอ เอ็ม ดี โดยตรงเลยนะครับ ในทาง Opp Day เนี่ยนะครับ ผู้บริหารก็ให้ภาพไปว่า โอเคละ ก็โดยภาพรวมเนี่ยกำลังซื้อของผู้บริโภคอ่ะก็ลดลงนะครับ สาขาเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ จากตอน เอ่อ ปี เอ่อ เพิ่มขึ้นนะครับ จากตอนต้นปีแต่ผมขออนุญาตไปดูสาขาก่อนนิดนึงนะ จะเห็นภาพให้ภาพรวมนะครับ สาขาเนี่ยนะครับ จากตอน เอ่อสิ้นปีที่แล้วนะครับประมาณสามร้อยเก้าสิบสามสาขานะครับตอนนี้เนี่ยก็กระโดดมาเป็นครึ่งปีเอ่อหมดไตรมาสสองนะครับก็กระโดดมาเป็นสี่ร้อยสามสิบเอ็ดสาขาก็ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยสาขาที่เพิ่มขึ้นนะครับก็ไม่ได้ทำให้รายได้เนี่ยเติบโตขึ้นนะครับสาขาที่เพิ่มขึ้นนะครับได้แก่อะไรบ้างนะครับก็จะมีเอ็ดนะครับที่เกี่ยวกับเกมนะครับแล้วก็ช็อปของ ดี แท็ก แล้วก็แบรนด์ช็อปนะครับส่วน IT City เองก็ลดลงไปนะครับแล้วก็ ซี เอส ซี ที่ขายมือถือก็ลดลงไปนะครับอันไหนทำเลไหนที่ไม่ work เขาก็ไปปิดนั่นเองนะครับ อ่ะโอเคนะเขาบอกว่าเอ่อในอัปเดตเนี่ยเขาบอกว่าสินค้า gaming เนี่ยได้รับผลกระทบนะครับจากตัวของราคาคริปโตคริปโตเคอเรนซีที่ drop ลงนะครับเพราะว่าไม่ได้มีความจำเป็นที่ต้องแย่งการ์ดจอกันในการเอาไปขุดเหรียญอีกต่อไปนะครับส่วนแบรนด์ช็อปต่างๆเอ่อที่ลดลงก็จะมี IT City แล้วก็ ซี เอส ซี ที่ลดลงนะครับอ่ะโอเคเราก็ดูเป็นภาพรวมไปเรื่อยๆนะครับ เอ่อครึ่งปีหลังนะทางผู้บริหารก็บอกว่าจะพยายามหากลุ่มไลฟ์สไตล์ต่างๆมาเพื่อเร่งยอดขายไม่ว่าจะเป็นสินค้าด้าน ไอ โอ ที เอ่ยก็ตามนะครับ Audio แล้วก็ Smart Watch ต่างๆนะครับก็จะเอามาขายให้หลากหลายยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นแบรนด์มือถือต่างๆที่เขาเอามาขายนะครับส่วน เอ็ดเนี่ยก็จะเน้นไปทางเกมนะครับอ่ะโอเคเนาะประมาณนี้ อ่าโอเคเดี๋ยวเราไปดูกราฟ ตัวเลขทางการเงินนิดหนึ่งนะเพราะว่าในคำอธิบายเขียนมาไม่ละเอียดเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตย้อนกลับไปดูนิดนึงนะครับ จะสังเกตเห็นว่า revenue ของไตรมาสสองนะครับไตรมาสสองเนี่ยนะครับก็ยังทรงๆนะครับก็เพิ่มบวกเพิ่มมาแปดล้านก็เรียกว่าทรงๆดีกว่านะครับส่วนค่าใช้จ่ายเอ้ยส่วน net profit เนี่ยก็ลดลงไปเยอะนะครับก็อาจจะจากค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็คือว่า same store sale นะครับผู้บริหารก็ให้ภาพไปว่าเออทำไมถึง same store sale เนี่ยที่เป็นค่าใช้จ่ายเนี่ยมากดดันกำไรเขาบอกว่าไอ้ same store sale ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยเกิดจากสามส่วนนะครับอันที่หนึ่งก็คือว่าเอ่อเรื่องของพนักงานนะครับแล้วก็เรื่องของค่าเช่าแล้วก็ค่าเสื่อมราคาที่เกิดจากการขยายสาขาเป็นหลักนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือว่าในปีนี้เนี่ยบริษัทอาจจะไม่ได้อาจจะได้ค่าส่วนลดค่าเช่าที่ลดลงนะครับเพราะว่าในปีที่แล้วเนี่ยถ้าเกิดเรากลับไปดูงบปีที่แล้วเนี่ย IT เนี่ยมีกำไรพิเศษก็คือจากการที่ได้ส่วนลดจากค่าเช่าจากทาง landlord ต่างๆว่าจะเป็นห้างเอ่ยก็ตามนะเขาก็ให้ส่วนลดค่าเช่าไว้ให้นะครับก็ดังนั้นเนี่ยปีนี้ค่าเช่าก็แน่นอนละลดลงแล้วนะทุกอย่างก็กลับมาจะเป็นปกติแล้วนะครับก็ตอนเอ่อตอนนี้นะครับผู้บริหารก็ให้เป้านะครับว่ารายได้เนี่ยลดลงเหลือที่ประมาณสักเติบโตนะครับปีนี้เทียบกับปีแล้วประมาณสัก หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าค่อนข้างผิดหวังนิดนึงนะครับค่อนข้างผิดหวังนิดนึงนะครับแต่ก็ต้องดูก่อนว่าเออครึ่งหลังเนี่ยไอ้ product mix ต่างๆที่เขาจะมาขายเนี่ยพอชดเชยหรือสู้กับเจ้าอื่นได้ไหมนะครับ ก็ลองลองติดตามดูแล้วกันนะฮะก็ลองติดตามดูนะก็ถามว่าถามว่างบผิดหวังไหมก็พูดได้เต็มปากเลยว่าผิดหวังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทรงกราฟ IT กันนิดนึงเนาะกราฟเอากราฟกราฟ IT นะครับจะสังเกตว่า เอ่อตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับก็เอ่อตั้งแต่เดือนมีนานะครับก็ค่อยๆไหลลงมาเรื่อยๆนะครับค่อยๆไหลลงมาเรื่อยๆนะครับตามผลประกอบการที่ผิดหวังนะครับก็อันนี้ก็ลงมาแทบจะโลเดิมแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยทุกท่านก็ลองต้องลองประเมินอีกทีดีๆนะว่ากำไรของบริษัท IT จะเท่าไหร่และราคาแถวนี้ยังคุ้มค่าไหมนะครับก็หุ้นที่ลงมีทั้งวิกฤตและโอกาสนะครับก็ลองชั่งใจดูนะครับแต่ส่วนตัวผมมองว่าก็เดากำไรยากนิดนึงนะครับเพราะว่า เออจริงๆเปิดสาขาเยอะเนี่ยเราก็มีความคาดหวังเนาะว่ากำไรรายได้ก็น่าจะดีขึ้นนะครับแต่ก็ผิดหวังนิดหน่อยนะแต่ไม่เป็นไรเราก็ให้กำลังใจผู้บริหารนะครับสู้ๆกันต่อไปนะครับอ่ะโอเคนะครับก็ประมาณนี้กับหุ้น IT นะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับอยากให้คอมเมนต์หุ้นอะไรก็ฝาก list ไว้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะไปลองทำดูให้นะครับขอบคุณนะครับแล้วเจอกันในคลิปถัดไปฮะ